สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
มากเลยอ่ะคุยง่วงขนาดนี้ดูดิ
ตลกอ่ะ จอจี้ปะเนี่ยบุ๋ม คะ
288กล่องดีมากกลับมาไม่พี่บุ๋มสั่ง
อะไร
ไม่เดี๋ยวก็แบ่งมาให้ยาย
ไปแล้วเมื่อกี้6 ลัง
โอ้ยเนี่ยง่วงมากเลยอ่ะ
แล้วเผื่อแม่ เผื่ออะไรอย่างนี้ไป
ดีนะ ถ้ากินแล้วนอนหลับตอนกลางคืนดีนะร่างกายจะสวยมากเลยเพราะความสวยอยู่จากการหลับง่วงมากขอบอกแบบง่วงจริงอ่ะ
เนี่ยหลับเลย กินแล้วง่วงมากไปก่อนนะคะฝันดีค่ะทุกคน
สีไหนน้ำตาลน้อยคะสีฟ้าค่ะสีฟ้าน้ำตาลน้อย
สีฟ้าน้ำตาลน้อยค่ะน้ำตาล5กรัมแล้วก็โปรตีน8กรัมสำหรับสีฟ้านะคะ กินกล่องหนึ่งก็เท่ากับเขาเรียกอะไรนะมากกว่าไข่ไก่1ฟองก็เลิศอ่ะ
สองสีเลยสั่ง
กิน 3 กล่องก็ดีเนาะ
นี่มีค
สองสีเลยสีละสองลังสองสีวิขอบคุณค่ะก็สั่งสี่ลังอะสีพอกันเลยอะ
อะไรข้าว
นสั่งไปทำบุญด้วยนะเรียบร้อย
สาธุ
สุดยอดมากสั่งไปใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยได้
ดีมาก เดี๋ยวถ้าของมาวะอุ๊ยขออันนี้นะ
แม่เทใส่แก้วอุ่นๆใส่ไมโครเวฟทานก่อนนอนหลับสบาย
เลิศมาก
อุ้ย
สีเหลืองหวานไม่
จริง มันอาจจะหอมมากขึ้นด้วย
หวานพอ อะไรนะสีเหลืองหวานไม่พอ
สีเหลืองหวานไม่พอ หวานไม่พอ
โอ้ ย
แปลยังไงนะ
มีแค่ สีเหลืองหวานไม่พอ
มันจะเป็นออกมันหวานนิดเดียวไม่เยอะค่ะหวานไม่เยอะนะหวานไม่เยอะ
มันไม่ได้หวานมากแต่มัน กำลังอร่อยอ่ะโปรแรมเขาเรียกอะไรนะโปรแรมโปรแรมเนาะ
พี่พีชสอบพรุ่งนี้ค่ะ ผู้แรมทำไม
ไม่เยอะ ก็คือแม่
หวานนิดหน่อยนิดเดียวไม่เยอะ
อย่างเงี้ยหวานนิดหน่อย
มันไม่ได้ถึงหวานขั้น
สีฟ้
แต่กินง่าย
แบบแสบคอ
าเหมือนไม่หวานเลย
อืม
มันแบบมีความมันหอมๆหน่อยแต่สีเหลืองหอมกว่าแค่นั้นเองอะ
อือหือ
ใช่ใช่ใช่ไม่พูดถึง
แม่เขานั่งหน้าอะไรเขาก็หาวแต่ว่าพอเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ออก
ไม่ออกวันนี้โอ้โหแบบ
เดี๋ยวรอดู
สีฟ้าหวานน้อยตัวสีฟ้าจะเป็นสีหวานเป็นตัวหวานน้อยสีเหลืองอาจจะเป็นตัว ปกติอันนี้แค่หวานน้อยอันนี้คือปกติก็ไม่หวานอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้หวานน้อยลงไปอีกหวานไม่มากค่ะหวานไม่มาก
หวานน้อยแต่ก็มีน้ำตาลแค่5% 5กรัม5กรัมนี่ก็คือตกวันหนึ่ง
ต้องไป ในอันใหญ่ค่ะ
วันหนึ่งมันได้18เนี่ยแต่ว่าอันนี้กิน3กล่องได้ก็คือ15ยังไงก็ยังอยู่ในโดสของน้ำตาลไม่เกินเลิศค่ะบอกเลยนะคะเอาใส่แก้วอย่างนี้ก็อร่อยเนี่ยแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็ไปเอาแบบให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งยิ่งอร่อย
อยากเห็นแม่เต้นอ่ะแม่เต้นหน่อยเร็ว เต้นหน่อย
เอาไม่ไหวอ่ะ
ร้องเพลงดีน่าโทนิวโทนิวดีน่าโทนิวโทนิว
ดีนาโชนิ้วโชนิ้วโชนิ้วดีนาดีนา ดีนาง่วงนอนดีนาดีนาดีนา
ดีน่าโทนิวเร็ว
ดีนาโชนิ้ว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 
นี่ดิวไปแล้วเขาเนี่ย
ต่อ
พอแล้วลูกอย่าทำอย่างนี้คนดูแม่เยอะนะ
ขออีกทีเร็วดีน่าโทนิวเร็ว
เต้นยังไงอะดีนาโชนิ้ว
เต้นท่าเองเลยคิดเลย
ดีนาโชนิ้วดีนาโชนิ้วดีนาโชนิ้วไม่เอาอะโอ๊ย
ไม่น่ารักนะนี่มีคนบอกว่าแม่ลีน่ารักอ่ะมีแต่คนชมแม่แต้มอ่ะ
พอดีไม่ได้บ้ายอนะเอาแค่นี้พอนะก็บอกทุกคนนะคะรีบจิ้มเลยนะคะโปรโมชั่นนะคะสำหรับวันนี้แม่ลีกับแก้มบุ๋มมาก็คือซื้อ1ลังนะจ๊ะมี48กล่องราคาเต็ม
แม่ดูง่วงสงสาร
456 บาทเอาง่ายๆว่าวันนี้เฉพาะไลฟ์เราสองคนก็คือ
อย่าจ้างงานแม่อีกนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
348 บาทนะคะตก
คนจ้างงานง่วง
ขอโทษนะคะ
แต่ไปเที่ยวไม่ง่วง
ตก ไม่ง่วงแล้ว ตกกล่องละ7 บาทคุ้มจริงๆนะคะสีฟ้าย้ำสูตรสีฟ้าน้ำตาลน้อยสำหรับแม่ลีนะจ๊ะน้ำตาลแค่5 กรัม
สีเหลืองหมด
แล้วก็โปรตีน8 กรัมมากกว่า
ย้ำอันนี้แค่นี้
สีเหลืองหมด
ไข่ขาว1ฟองนะคะ
ที่เหลือแฟนดี
อะไรนะหมดเหรอ
สั่งให้ลูกชายค่ะอย่างละลังอร่อยอร่อย
ดีมากดีมาก
สีเหลืองหมด
แล้วก็เป็นออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพไม่มีสารเคมีก็บอกเลยได้ประโยชน์จากถั่วเหลืองเต็มๆ
ไม่รู้ เติม ให้ได้
เป็นผลิตภัณฑ์รักโลกนะคะใครเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกเพราะว่าเอาง่ายว่าหลอดที่กำลังจะดูดเนี่ย
อีก 3 ทุ่มหนูไปแล้วนะ 3 ทุ่มหนูไปแล้วนะ 3 ทุ่มตรง
หลอดที่ดูดเนี่ยใช้เป็นกระดาษ
แม่ไปเลยก็ได้
ไม่เอา
แม่ง่วงอ่ะ
ออร์แกนิกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเอาง่ายว่าเราซื้ออันนี้
ให้แม่เต้นขาย
เออ
ปั๊ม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 
แม่ไม่ต้องพูด
เออแม่เต้นขายนี่แม่ถืออันนี้สิแม่ถืออันนี้
เติมสีเหลืองหน่อยค่ะ
จะบอกแล้วค่ะ
อุ้ย
จริงๆอะตอนแรกหนูจะติดกิ๊บอันนี้มันไม่เห็น
ขึ้นแล้วนะ เติมแล้วค่ะสีเหลืองเติมแล้วนะคะ
สวย ติดแล้วสวย ไม่ขายกิฟต์นะคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพนะคะออร์แกนิกอย่างดีเลยนะคะคือ
อ่ะอันนี้ก็โบอันนั้นก็โบ
น้ำเต้าหู้นะคะอะไรนะคะ
โบอันนี้ก็โบอันนั้นก็โบ
โบดูดิสิหูติดแล้วดูดีอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยว่าติดกิฟต์แล้วดู